รับน้อง เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อ มีพยาบาลชื่อแอนนา ที่เพิ่งเรียนจบพยาบาลมา แล้วมาทำงานในโรงพยาบาล ที่มีชื่อเสียงในเมืองแห่งหนึ่ง แอนนาเป็นพยาบาลที่มีความสามารถ และมุ่งมั่นที่จะดูแลผู้ป่วยอย่างดีที่สุด เธอให้ความสำคัญกับความเป็นมืออาชีพ และความเอาใจใส่ในการดูแลผู้ป่วย มีครั้งหนึ่งที่เธอถูกส่งไปดูแลผู้ป่วย ในห้องผู้ป่วยหมายเลข 13 เป็นครั้งแรก ห้องนี้เป็นห้องที่คนในโรงพยาบาล เคยเจอสิ่งลี้ลับทุกคน ซึ่งยากที่จะอธิบายได้ แอนนาได้ยินเรื่องราว จากพี่ๆและเพื่อนร่วมงานของเธอ ที่เกี่ยวกับห้องผู้ป่วยหมายเลข 13 เธอเคยได้ยินว่ามีผู้ป่วยที่เข้าไปในห้องนี้ แล้วมีปัญหาหรือเกิดเหตุการณ์ลึกลับต่างๆเกิดขึ้น เธอก็ไม่เชื่อในเรื่องลี้ลับ แต่ก็ไม่ได้มีความคิดที่จะลบหลู่ เมื่อแอนนาเข้าไปในห้องผู้ป่วยหมายเลข 13 เธอรู้สึกถึงความแตกต่างจากห้องอื่นๆ ที่เธอเคยเข้าไป ห้องนี้มืดมัวและเงียบสงบ แอนนาเดาว่าอาจเป็นเพราะ ความเชื่อหรือความกลัวของคนที่เข้ามาในห้องนี้ เธอเริ่มทำงานด้วยความเอาใจใส่และรอบคอบ เธอตรวจสอบสภาพผู้ป่วย และดูแลเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างถี่ถ้วน แต่เธอรู้สึกว่ามีสิ่งแปลกประหลาดบางอย่างเกิดขึ้น เธอเริ่มได้ยินเสียงเครื่องใช้งานที่ไม่มีใครใช้ หรือเห็นเงาที่ผ่านไปอย่างรวดเร็ว แอนนาเล่าเรื่องนี้ให้กับเพื่อนร่วมงาน แต่ไม่มีใครเลยที่จะออกความคิดเห็น หรือบอกเธอเลยได้แต่นิ่งเงียบเท่านั้น จากนั้นแอนนาก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากนัก หรือบอกเธอเลยได้แต่นิ่งเงียบเท่านั้น เธอเป็นคนที่มีความเป็นมืออาชีพ ดังนั้นเธอตัดสินใจที่จะดูแลผู้ป่วย ในห้องผู้ป่วยหมายเลข 13 อย่างดีที่สุด แอนนารู้ว่าเธอต้องเผชิญหน้ากับความกลัว ในสิ่งที่เธอยังไม่เคยพบเจอเลยในชีวิต เมื่อถึงเวลางานกระดึกครั้งที่สอง ที่จะต้องเข้าไปดูแลห้องผู้ป่วยหมายเลข 13 เมื่อเธอเข้าไปยังห้องผู้ป่วยหมายเลข 13 เธอก็เริ่มการตรวจสอบสภาพผู้ป่วยอย่างละเอียด แต่เธอยังคงรู้สึกว่ามีสิ่งแปลกประหลาดบางอย่างเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นอีกครั้งที่เธอ เห็นเงารวมทั้งได้ยินเสียงที่มาจากนอกห้อง จนเธอเริ่มมีความรู้สึกตกใจและกลัวขึ้นมาทันที แต่เธอก็ตั้งสติได้ เธอตัดสินใจที่จะสำรวจห้องนี้อย่างละเอียด เธอตรวจสอบทุกมุมของห้อง ตรวจสอบเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ ที่ใช้ในการดูแลผู้ป่วย รวมทั้งตรวจสอบระบบไฟฟ้าและท่อประปา เธอไม่พบข้อผิดพลาด หรือความผิดปกติใดๆในห้อง ทุกอย่างดูเหมือนจะปกติ เธอกลับมาตรวจสอบผู้ป่วยอีกครั้ง และให้การดูแลที่ดีที่สุดเช่นเคย แต่เธอก็ยังรู้สึกว่ามีบางอย่างที่ไม่ปกติ เธอเริ่มเห็นคนที่ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ในมุมต่างๆของห้อง แต่เมื่อเธอพยายามจับตามองอย่างรวดเร็ว เธอไม่พบใครอยู่ในห้องนี้ แอนนารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่าง ที่มันไม่สามารถอธิบายได้ แต่เธอยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร ในการแก้ไขสถานการณ์แบบนี้ แอนนาตัดสินใจที่จะสอบถาม กับเพื่อนร่วมงานของเธอ และเธอก็ไม่แน่ใจว่า เพื่อนร่วมงานจะยอมเล่าให้ฟังไหม แต่ครั้งนี้เพื่อนร่วมงานของเธอ ยอมเล่าให้ฟังว่า ห้องที่เธอเข้าไปดูผู้ป่วยนั้น มักจะมีคนตายบ่อยๆ มากกว่าตรงห้องอื่นๆ แล้วเพื่อนก็บอกต่อว่า พยาบาลที่มาทำงานครั้งแรก ส่วนมากจะเจอรับน้องทุกคน แต่เมื่อเจอแล้วก็จะไม่เจออีก แล้วเพื่อนร่วมงานก็พูดแนะนำว่า ถ้าไม่อยากเจออีก จะต้องพูดในใจด้วยว่า ขออย่าได้มาทำให้เห็น หรือมาทำให้กลัวอีกเลย จะตั้งใจทำงาน เมื่อแอนนาได้ยินแบบนั้น ก็ไม่ได้ใส่ใจมากนัก จนกระทั่งเมื่อถึงเวลางาน ในรอบดึกของวันที่3แอนนาก็ทำงานปกติ และไม่มีเหตุการณ์อะไร ที่ทำให้แอนนาตกใจและกลัว รวมทั้งห้องผู้ป่วยหมายเลข 13 ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ผิดปกติเกิดขึ้น เมื่อถึงเวลาเลิกงาน ซึ่งเป็นช่วงเวลา 5:50 แอนนาก็เก็บของ เพื่อที่จะกลับบ้านไปพักผ่อน เมื่อแอนนาเดินไปถึงลิฟต์ แล้วเข้าไปกำลังจะกดปิด ก็มีเด็กเดินมาอายุประมาณไม่เกิน10 ปีเดินเข้ามา เด็กคนนั้นบอกว่า อย่าเพิ่งปิดรอน้องหนูด้วย พอเวลาผ่านไปประมาณ 15 วินาที เด็กคนนั้นก็บอกว่า ปิดได้เลยพี่น้องของหนูเข้ามาหมดแล้ว จากที่แอนนามีความรู้สึกเหนื่อยและง่วง ก็ตื่นขึ้นมาทันทีทันใด และความกลัวก็เข้าแทรกมาอย่างรวดเร็ว แต่แอนนาก็กดปิดลิฟต์ แล้วก็ลงลิฟต์ไปชั้นล่างด้วยกันกับเด็กคนนั้น พอแอนนาเริ่มตั้งสติได้ ก็นึกในใจว่าโดนรับน้องอีกแล้ว แล้วแอนนาก็สงสัยอีกว่า ไม่เห็นมีใครเข้ามาตามน้องเขาสักคนเดียว และก็มีความรู้สึกด้วยว่า ภายในลิฟต์นั้นเหมือนมีเด็กๆหลายคนอยู่ด้วย เมื่อลิฟต์ถึงชั้นล่างของลานจอดรถแล้ว แอนนาก็เดินออกจากลิฟต์ทันที โดยไม่หันหลังกลับไปมองอีกเลย แล้วก็ภาวนาในใจ ตามที่เพื่อนร่วมงานได้บอกมา